น้ำตกผานางคอย รอยไดโนเสาร์ แหล่งเก่าสลักหิน สนามบินเสรีไทย ก้าวไกลการศึกษา ล้ำค่าวัฒนธรรม กศน.อำเภอนาคู ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการ และจ้างเหมาบริการด้วยความยินดียิ่ง กศน.อำเภอนาคู ขอรายงานผลการดำเนินงานช่วงไตรมาส สามถึงสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลทั่วไป กศน.อำเภอนาคู ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ ปรัชญาคิดเป็นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ ผู้เรียนผู้รับบริการกศน.อำเภอนาคู ได้รับโอกาสการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสม สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน อัตลักษณ์ ยึดมั่นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปกครอง การปกครองแบ่งออกเป็น ห้า ตำบล ห้าสิบห้า หมู่บ้าน เทศบาลตำบล สอง แห่งได้แก่ เทศบาลตำบลนาคู และเทศบาลตำบลภูล่านช้าง มีองค์การบริหารส่วนตำบล สี่ แห่งได้แก่ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลนาคู สอง องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้ว สาม องค์การบริหารส่วนตำบลโนนนาจาร สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลสายนาวัง ประชากร จำนวนประชากรทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คน อยู่ในการปกครองท้องที่ของนายพิรุณโรจน์นาคดนตรี นายอำเภอนาคู มีบุคลากรจำนวน ยี่สิบสอง คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูอาสาสมัคร สอง คน ครูกศน.ตำบลจำนวน สิบสอง คน ครูสรช ห้า คน บรรณารักษ์อัตราจ้าง หนึ่ง คน และพนักงานบริการ หนึ่ง คน แยกตามเกณฑ์การศึกษาดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า คน มีการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน หก โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการค่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน สอง โครงการค่ายวัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติด เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน สาม โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องโควิด สิบเก้า เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน สี่ โครงการค่ายเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ห้า โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ก่อนสอบ เอ็นเน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้า ร้อยหกสิบสาม อยู่ในช่วงดำเนินการ หก โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ก่อนสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ในช่วงดำเนินการ และนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการมหกรรมผลงานวิชาการของนักศึกษา การศึกษาต่อเนื่อง ในภาคเรียนนี้ สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ต้องการให้กศน.อำเภอ จัดทำการศึกษาในการเลี้ยงชีพได้ กศน.อำเภอนาคู จึงจัดโครงการทั้งห้าตำบลดังนี้ หนึ่ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ หลักสูตรการเลี้ยงไข่ไก่ ทำได้ สามสิบเอ็ด คน สอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ ทำได้ สี่สิบแปด คน สาม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน พัฒนาอาชีพไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำน้ำพริกปลาป่น หลักสูตรการทำขนมไข่หงส์ หลักสูตรการทำขนมโดนัทจิ๋ว หลักสูตรการทำกล้วยฉาบ และหลักสูตรการทำปลาร้าทรงเครื่องทำได้ สี่สิบสาม คน นอกจากนี้ยังมีการจัดการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบการฝึกอบรม สาม โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการพัฒนาทักษะชีวิต เรื่องการทำเจลล้างมือทำได้ หนึ่งร้อยสิบห้า คน สอง โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน เรื่องการทำหน้ากากอนามัยทำได้ แปดสิบเก้า คน สาม โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำได้ สามสิบหก คน การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอนาคูได้จัดทำกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่รอรถประจำทาง จัดกิจกรรมรับบริจาคหนังสือ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับบ้านหนังสือชุมชน นอกจากนี้ กศน.อำเภอนาคูยังได้จัดกิจกรรมโครงการตามนโยบายและจุดเน้นดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลสู่ชุมชน ทำได้ เจ็ดสิบห้า คน สอง โครงการการจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาทางร่างกายและจิตใจของผู้สูงอายุ ทำได้ เจ็ดสิบห้า คน และได้จัดโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพการท่องเที่ยว ทำได้ สามสิบสอง คน ผลงานดีเด่น Best Practice กศน.อำเภอนาคูคือ การทำเสื้อเย็บมือ ในสังคมยุคดิจิทัล กศน.อำเภอนาคูจะพัฒนาคนพัฒนางานให้ก้าวไกลการศึกษา กศน.อำเภอนาคู ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ